Hey guys, how's it going today? So, you guys with me today, Teacher Tunya, once again, your best English teacher with the E P forty-one. All right, so today we're gonna learn something very useful for your daily conversation and you find it lovely <laughs> because it's gonna be good for you to build up a good relationship with the foreigner นะคะ วันนี้เป็นบทเรียนเบาๆ และเป็นบทเรียนที่มีประโยชน์มากต่อการสนทนานะคะ ชวนฝรั่งคุยเพื่อผูกพันความสัมพันธ์เนาะ บางครั้งเราอยากพูดอยากคุยกับเขาแต่ไม่รู้จะถามอะไรเนาะ วันนี้Teacher Tunya นะคะ มีมาให้ สี่ถึงห้า คำถามเลยนะคะ Alright, are you guys ready for the lesson? Don't dilly dally อย่ารีรอเลยนะคะ Number one ถามเข้าไปเลยค่ะว่าวันนี้ของคุณเป็นไงบ้าง อันนี้เราใช้ถามตั้งแต่ตอนเช้ามาถึงปัจจุบันนะ เวลาที่ถามนะ มักใช้ถามตอนระหว่างวันนะ Hey, how's the day going so far? How's the day going so far? หรือสั้นๆ How's the day going? How's the day going? How's the day going, John? How's the day going, Tanya? Okay วันนี้ของคุณเป็นไงบ้าง ต่อไป number two ถามเข้าไปเลยค่ะ เรื่องกินบ้างเนาะว่า วันนี้คุณอยากกินอะไรเป็นข้าวกลางวัน ข้าวมื้อเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้สึกอยากที่จะทำอะไร Feel like doing feel like แล้วตามด้วย verb ing okay Hey John, what do you feel like eating for lunch today? What do you feel like eating for lunch today? นะคะ ถามไปเลย What do you feel like eating for dinner today? อะไรก็ได้ มื้อไหนก็ได้นะคะ ต่อไปคำถามที่สามถามเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวบ้างดีกว่า เอ่อ จอห์นไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วที่ประเทศไทยเนี่ย ที่ประเทศไทยคุณไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วบ้าง ที่ไหนก็ขึ้นต้นได้เลยคะ where Where in Thailand have you been to? อันนี้เชื่อพูดแบบช้าๆก่อนนะ Where in Thailand have you been to, John? หรือ Where in Thailand have you traveled to? Where in Thailand have you traveled to? Hey John, where in Thailand have you traveled to? ไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วบ้างที่เมืองไทยนะ อันที่สี่นะคะ สมมุติเรามีplan จะชวนเขาไปทำอะไรเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ เราถามเขาก่อนเลยว่าเสาร์อาทิตย์นี้คุณทำอะไรคะ มี plan ทำอะไรคะ ถามเลยค่ะ What's your plan? What's your plan for แล้วตามด้วยวันเวลาที่เราจะถามอ่าเสาร์อาทิตย์นี้ทำอะไรคะ What's your plan for this upcoming weekend? What's your plan for this weekend? เราจะมี upcoming หรือ coming หรือไม่มีก็ได้ Hey John, what's your plan for this upcoming weekend? What's your plan for this weekend? อ่าจะชวนเขาไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ก็ถามไปเลยว่ามีplan ทำอะไรไหม สุดท้ายแล้วง่ายๆเลยค่ะ อันที่ห้าวันนี้ทั้งวันของคุณเป็นไงบ้าง อันนี้ใช้เมื่อว่าจบวันเวลาเขากลับมาแล้วจากที่ทำงานหรือที่เรียน How was your day? How was your day?